เรียกได้ว่าแลนด์ไทยใจกลางสยามเลยกับ MINISO LAND เป็นสาขา flagship แห่งแรกของไทยแล้วก็ใหญ่ที่สุดเดินช็อปกันได้จุใจเพราะที่นี่เขามีทั้งหมด สาม ชั้นด้วยกัน อย่างที่รู้กันว่าการเปิดตัวในไทยครั้งนี้เขามีคอลเลกชันพิเศษอย่างซูโทเปียของดิสนีย์ใครเป็นแฟนซูโทเปียเนี่ยห้ามพลาดเลยเพราะว่าที่นี่ของเยอะมากแล้วก็มี figure ด้วยให้ feel เหมือนเดินช้อปปิ้งอยู่ในดิสนีย์เลย นอกจากเนี้ยก็จะมีสินค้าลิขสิทธิ์อื่นๆ อย่างมิกกี้เมาส์ฮอกวอตส์แฮร์รี่พอตเตอร์โซน character ยอดนิยมอย่างสติทอโลฮาคือน่ารักมาก มีทั้งสินค้าสติทแล้วก็แองเจิล Toy Story ชุดของน้องหมาน้องแมว อย่างชั้นหนึ่งก็จะมีโซน Brain Block เยอะมากอย่างคิตตี้แล้วก็ซาริโอ ชั้นสองก็จะเป็นสินค้าลิขสิทธิ์ทั้งหมดแล้วก็มีน้องมอนชิชิด้วย เรียกได้ว่าเป็นสาขาที่มีน้ำหอมเยอะที่สุด แล้วก็ยังมี Care Bear One Piece บาร์บี้หมีเนย เห็นมีฮันเกียวดงแต่ก็รอให้คิตตี้เข้าอยู่นะ ชั้น สาม ก็จะเป็นแฟชั่น home lifestyle มีเป็นพวกเซ็ต travel ท่องเที่ยวมีแว่นกันแดด นอกจากนี้ก็มีสินค้า toy digital product ส่วนตัวว่าของเยอะเดินง่ายเขาออกแบบมาให้ interactive มาก ใครไปเดินมาแล้วก็คอมเมนต์มาแชร์กันได้นะ